สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวโนเวลเรื่องการปฏิวัติของสาวน้อยหนอนหนังสือภาค 1ลูกสาวทหาร เป็นของสำนักพิมพ์ฟินิกส์ราคาปกจะอยู่ที่ 325 บาทนะครับผม ซึ่งการปฏิวัติของสาวน้อยหนอนหนังสือภาค 1ลูกสาวทหาร จะเป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่รักการอ่านมากจนเรียกได้ว่าเธอเป็นหนอนหนังสือไม่สนใจเลยเลยอยู่มาวันหนึ่งเธอประสบอุบัติเหตุแผ่นดินไหวแล้วหนังสือที่อยู่บนหัวเตียงเนี่ยตกใส่จนเสียชีวิต แต่ว่าสิ่งที่โชคร้ายที่สุดก็คือเธอกลับตายแล้วฟื้นมาในร่างของไมเด็กสาวอายุ 5 ขวบในโลกที่เรียกได้ว่าหนังสือราคาแพงมากร่างของไมจะเป็นเด็กสาวที่อ่อนแอ มีไข้บ่อยแค่เดินลงบันไดเงี้ยก็เหนื่อยแล้วเนื่องจากบ้านของแบบพวกทหารหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะต่ำในเมืองมันทำให้ต้องอาศัยอยู่ในบ้านที่ว่าเป็นตึกแถวเป็นชั้นๆบ้านของเธอจะอยู่ประมาณชั้น 5ลักษณะโครงสร้างของบ้านก็จะมีแค่ห้องนอนนะครับห้องเดียวแล้วก็จะมีห้องทานข้าวซึ่งมีเตาตรงนี้จะใช้ทำความอบอุ่นแล้วที่เหลือจะเป็นพวกห้องเก็บของห้องเก็บฟืนอันนี้ก็จะคือจะเป็นบันไดที่เดินขึ้นลงนะ พ่อของเธอเนี่ยทำงานเป็นหัวหน้าทหารยามในการเฝ้าประตูเมืองตัวของไมค์ที่อ่อนแอแต่ว่า อยากอ่านหนังสือมากเพราะว่าเธอเป็นหนอนหนังสือไงเธอก็เลยพยายามจะหาหนังสือในบ้านเพราะคิดว่าอย่างน้อยในบ้านเนี่ยมันก็น่าจะมีหนังสือสำหรับเด็ก แต่หาไปหามาก็ทำให้รู้ว่าในบ้านไม่มีหนังสือพอแม่พาออกไปตลาดก็ไปเจอหนังสือแล้วหนึ่งก็ทำให้รู้ว่าหนังสือเนี่ยมันเป็นของราคาแพงเป็นของสำหรับขุนนาง และที่เลวร้ายที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือกระดาษที่ใช้ในการเขียนหนังสือซึ่งเธอเนี่ยเคยมีโอกาสไปพักเหนื่อยที่ป้อมที่พ่อทำงานอยู่ก็เลยเห็นกระดาษเป็นกระดาษหนังแกะ ราคาของกระดาษหนังแกะเนี่ยมันจะมีราคาแพงเทียบเท่ากับเงินเดือนทั้งเดือนของพ่อพูดง่ายๆก็คือว่ามันมีราคาสูงกระดาษที่ใช้ส่วนมากก็คือจะใช้ในงานราชการเท่านั้นประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะแตะต้องกระดาษเลย ไม่ที่อยากได้หนังสือก็มีความรู้สึกว่าในเมื่อไม่สามารถซื้อได้ก็ต้องสร้างหนังสือขึ้นมาเองโดยการเริ่มจากการทำกระดาษแต่โดยความรู้จากการที่เธอเป็นนักอ่านในชาติก่อนทำให้เธอเนี่ยมีความรู้เรื่องอารยธรรมโบราณหรือขั้นตอนในการทำอะไรมากมายเพราะนั้น สิ่งแรกที่เธอคิดจะทำก็คือกระดาษบาบิรุสของพวกอียิปต์ โดยการเอาเศษเยื่อมาถักกันแต่ว่าไม่นานก็ล้มเลิกไปเพราะว่าพอถักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันก็ได้แผ่นขนาดเล็กๆอะเล็กมากก็ประมาณสักขนาดของ ไลท์โนเวลทั่วไปประมาณนั้นเธอก็เลยเลิกล้มไปเพราะว่ามันใช้เวลานานสิ่งต่อไปที่ไมค์คิดอีกอย่างหนึ่งก็คือทำแบบอารยธรรมเมโสโปเตเมียก็คือทำเป็นแผ่นหินดินเหนียวแต่เนื่องจากวิธีการนี้ก็ต้องล้มเลิกไปเพราะว่าเมื่อเอาเข้าเตาเผาแล้วมันระเบิด อันต่อไปก็คือทำหนังสือจากอารยธรรมของแม่น้ำฮวงโหก็คือว่าถ้าเกิดเราเคยเห็น หนังสือของจีนในสมัยก่อนจะเป็นพวกแผ่นไม้มาต่อกัน พอไมคิดได้ตรงนี้ปุ๊บก็จะติดปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือหมึก ก็เลยลองขอหมึกกับออตโต้ออตโต้นี่คือจะเป็นคนที่สอนหนังสือให้กับเธอเป็นคนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเอกสารในป้อมเพราะว่าคนส่วนมากจะไม่ค่อยรู้หนังสือตัวออตโต้เนี่ยเคยเป็นพ่อค้าเร่มาก่อนเขาก็เลยเป็นคนที่รู้หนังสือและก็คำนวณได้ระดับหนึ่งเพราะนั้นเมื่อพ่อของไมเนี่ยพาเธอไปพักเธอก็อาศัยช่วงนี้เรียนรู้การอ่านและการเขียนตัวอักษรจากตัวออตโต้ด้วย ก็เลยทำให้รู้จักออตโต้ว่าราคาของหมึกเนี่ยเท่ากับค่าแรงของเธอประมาณ3ปีโดยที่ไม่มีการพัก ไมก็เกิดอาการอึ้งไปอีกรอบนึงเพราะว่านอกจากจะต้องหากระดาษแล้วยังต้องหาหมึกอีกเพราะหมึกมันราคาแพงแต่เธอก็ยังคิดออกก็คือโดยการเอาเขม่าเนี่ยมาผสมกับดินเหนียวลองทำดูที่จะเป็นชอล์กหรือเป็นหมึกในการเขียนเป็นแบบหมึกแท่งในการเขียนแล้วกัน พอทำตรงนี้เสร็จปรากฏว่าแผ่นไม้ของเธอที่ทำอยู่ก็โดนแม่เอาไปใช้เพราะคิดว่าเป็นฟืนทำให้เธอล้มป่วยลงซึ่งการล้มป่วยเนี่ยมันแปลกๆก็คือมันเหมือนมีพลังบางอย่างเนี่ยพยายามจะกัดกินตัวเธอในยามที่เธอหมดกำลังใจแต่โดยสัญญาที่มีกับลุก ลุกนี่ก็คือจะเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่คอยช่วยเหลือตลอดคอยช่วยดูแลเธอจะอายุเท่ากับไมค์พอดีเพราะว่าตามหลักของเด็กทั่วไปก็คือจะต้องทำงานช่วยงานบ้านคือออกจากเมืองไปเก็บฟืนไปเก็บอะไรนี้ ไมค์ก็จะมีพี่สาวคนหนึ่งชื่อทูลี่ทูลี่ในตอนแรกก็จะช่วยดูแลไมค์พออายุ7ขวบปุ๊บก็จะต้องไปเข้าพิธีรับศีลเพื่อ ทำหน้าที่เป็นพลเมืองก็คือว่าต้องไปฝึกงานแล้วพอฝึกงานปุ๊บลุกซึ่งเป็นคนที่ดูแลไมค์มาตลอดก็ มารับหน้าที่ตรงนี้ต่อก็คือเป็นเด็กผู้ชายข้างบ้าน เหมือนกับว่าเป็นพระเอกในภาคแรกก็ว่าได้เพราะคำสัญญาที่มีให้กับลุกนะครับผมเพราะว่าลุกเนี่ยก็อยากจะให้ไมค์เนี่ยนำออตโต้ให้ด้วยเพราะเขามีความฝันว่าอยากจะเป็นพ่อค้าเร่ก็เลยทำให้ไมค์เนี่ยกลับมามีความรู้สึกว่าอยากจะต่อสู้อีกครั้งหนึ่งทำให้โลกนี้มันหายไปความร้อนในร่างกายเนี่ยมันหายไปไมค์ก็เลยพาลุกเนี่ยไปเจอกับออตโต้ซึ่งออตโต้ก็ได้นัดเบนโน่มาด้วยเบนโน่นี่ก็คือเป็นพี่เขยของออตโต้และก็เป็นพ่อค้าในระหว่างที่ทำการพูดคุยกันน่ะไมค์กับลุกเนี่ยก็บอกว่าจะทำกระดาษจากพืชซึ่งเป็นสิ่งที่เบนโน่สนใจและก็เป็นคำสัญญาที่ให้ไว้กันเหมือนกันนะคู่ค้าว่าถ้าเกิด ไมค์กับลุกสามารถทำกระดาษจากพืชได้สำเร็จเบนโน่ก็จะให้เขาเป็นพ่อค้าฝึกหัดในร้าน อันนี้มันก็คือเป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆเล่มหนึ่งของการปฏิวัติของสาวน้อยหนอนหนังสือภาคลูกสาวทหารนะครับผมซึ่งเรื่องราวหลักเนี่ยมันจะเป็นการต่อสู้ชีวิตของไมค์หรือพูดตรงก็คือของหนอนหนังสือคนหนึ่งที่ไปเกิดในยุโรปที่ไม่มีหนังสือไม่มีแม้กระทั่งกระดาษสำหรับคนทั่วๆไปเพราะว่ามันเป็นของที่มีราคาสูงเป็นของผู้ขุนนาง แต่โดยความที่เธอรักหนังสือเธอก็พยายามจะสร้างหนังสือของตัวเองขึ้นมาพูดง่ายๆคือถ้าเกิดไม่มีให้เธอสามารถซื้อเธอก็คิดที่จะเขียนคิดที่จะทำมันออกมาแต่ต้องผจญกับอุปสรรคมากมายไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่อ่อนแอ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนในการทำที่ผสมหาเพราะว่าถึงแม้ว่าเธอจะมีความรู้ที่เคยอ่านมาแต่ว่าเวลาทำจริงมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนอกจากนี้นะครับในเล่มนี้มันก็จะกล่าวถึงตัวละครของไมที่ว่าอาจจะต้องใช้ชีวิตประจำวันเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นลูกสาวของทหารถึงแม้ว่าจะเป็นระดับหัวหน้าป้อมนะครับผมแต่ว่าเงินเดือนมันก็ไม่ได้สูงมากมายเพราะว่ามันก็คือเป็นทหารชั้นผู้น้อยถ้าเทียบได้ก็คงจะเป็นระดับนายสิบประมั้งเพราะเป็นหัวหน้าหมู่อะ ก็เลยทำให้มันต้องมีเรื่องราวของการใช้ชีวิตประจำวันของทหารระดับล่างนะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกระเบียดกระเสียนสามีก็ทำงานแม่บ้านดูแลบ้านก็จริงแต่ก็ต้องมีเวลาไปเข้ากลุ่มย้อมผ้าไปเข้ากลุ่มทำนู่นลูกสาวก็ต้องเข้าป่าเนี่ยคือไปเก็บของในป่าเช่นฟืนเช่นผลไม้เพื่อมาเป็นอุปกรณ์ในการยังชีพพอถึงหน้าหนาวก็ต้องเตรียมฟืนให้พอเพราะว่าไม่งั้นจะขาดความอบอุ่นนะครับผมทำให้บ้านหนาวถึงขั้นแข็งตายได้ในนี้มันก็จะให้รายละเอียดความสัมพันธ์นะครับก็คือตัวของบ้านเนี่ยส่วนมากเขาจะเน้นถึงผนังมากกว่าพื้นซึ่งตัวใหม่เนี่ยมาจากยุคปัจจุบันก็ไม่ค่อยชอบความสกปรกเพราะฉะนั้นก็เลยจะทำความสะอาดบ้านค่อนข้างบ่อย ในขณะที่ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยพื้นสกปรกมีฝุ่นไม่เป็นไรแต่ผนังกำแพงนี่ไม่ควรจะเปื้อนเพราะว่ามันเป็นผนังไม้ไงก็อาจจะทำให้ตึกรามบ้านช่องเนี่ยเสียหายได้ตัวไม้ก็เข้ามาปฏิวัติตรงนี้แล้วมันก็จะมีพวกอาหารที่พอคั้นเอาน้ำมันออกไปแล้วก็จะกลายเป็นกากคล้ายๆกากถั่วเหลืองซึ่งคนทั่วไปเขาไม่กินกันก็เอาไปให้ไก่กินไมค์ก็พยายามหาวิธีทำโดยคิดว่ามันเป็นกากถั่วเหลืองไงคล้ายๆกันนะก็เลยหาวิธีทำมาทำเป็นแป้งแพนเค้กมีอะไรให้กินเนี่ยพูดง่ายๆคือนี่เป็นการปฏิวัติการทำอาหารถ้าในนิยายเนี่ยมันก็จะแตกต่างจากในอนิเมะนิดหน่อยเพราะว่าตัวไมค์เนี่ยก็จะคิดค้นอาหารหลายๆอย่างนะครับผมว่าเธอเนี่ยอยากจะกินอาหารญี่ปุ่นไงเธอก็เลย มีการทำอาหารหลายๆอย่างเข้ามาซึ่งในอนิเมะเนี่ยมันก็ตัดไปนิดนึง ลืมบอกไปเนื้อเรื่องในอนิเมะกับในนิยายนะครับผมในนิยายเล่มนี้ มันจะไปจบประมาณตอนที่6ของอนิเมะนะครับที่เพิ่งจะฉายไปเมื่อซีซั่นที่แล้วมันก็ จะว่าเป็นตอนที่6ก็ไม่ได้เพราะว่ามันประมาณตอนที่6แต่ว่าในตอนที่6เนี่ยมันจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยก็คือตอนที่ตัวไมค์เนี่ยไปเจอภรรยาของออตโต้แต่ในนี้ยังไม่ถึง ก็มีเพิ่มเข้ามาแค่ตรงนี้ครับ เพียงแต่เป็นเราๆแล้วว่าบอกว่าไมค์เนี่ยน่าจะเป็นโรคกัดกินตัวเองนอกจากนี้มันก็จะมี สิ่งที่ไมค์รู้ก็คือว่าเป็นการทำให้ผมเนี่ยมันเงางามโดยการสร้างแชมพูแบบง่ายๆขึ้นมา หรือว่าจะทำปิ่นปักผมหรือว่าทำที่ประดับผมซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเบนโน่เนี่ยสนใจในตัวไมค์เพราะว่าเธอเนี่ยน่าจะเป็นเด็กสาวที่มีหัวการค้าพูดง่ายคือเป็นเด็กสาวที่น่าสนใจตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เบนโน่เนี่ยสังเกตเห็นแล้วก็น่าจะให้โอกาสไมค์กับลุคด้วย ซึ่งในเรื่องนี้บอกตรงว่ามันก็ให้รายละเอียดนะมากกว่าในอนิเมะที่ไม่กล่าวถึงส่วนในเรื่องเนี่ยเราก็จะได้เห็นถึงการต่อสู้ชีวิตของหนอนหนังสือตัวหนึ่งที่มีความกระหายและมีความอยากอ่านในหนังสือในโลกที่ไม่มีหนังสือ ซึ่งสำหรับคนที่แบบว่าเป็นชอบการอ่านนี่ก็จินตนาการไม่ออกกันนะครับจะพบกับความยากลำบากได้ไงกับการที่ตัวไมค์เนี่ยน่าจะอยู่ใน โลกนี้มาเกือบปีกว่าๆแล้วแต่ว่ายังไม่ได้สัมผัสหนังสือเลยพูดตรงมันเป็นความกระหายความอยากนึงนะครับผมของคนที่อยากอ่านแต่ว่าไม่มีปัญญาหาอ่านได้อันนี้มันเป็นความรู้สึกที่เคยเกิดขึ้นกับผมอะเคยเข้าใจว่าเวลาเราเข้าเน็ตเนี่ยเราเห็นหนังสือเล่มนี้ออกแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถไปซื้อนะครับมันก็งุนง่านระดับหนึ่งเลยจินตนาการได้ว่าความรู้สึกของไมค์เนี่ยมันจะโหดร้ายแค่ไหนสำหรับคนที่รักหนังสือนะครับผมเรื่องเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยมันก็เขียนค่อนข้างรายละเอียดนะครับผมเขียนทำให้เรารู้สึกสนุกและชวนติดตามไปกับตัวไมค์ในการที่เธอพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้หนังสือขึ้นมาถึงแม้ว่าจะเป็นการทำเอง มันเลยมีอารมณ์ร่วมตรงนี้ด้วยและก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ถือว่าในหลายๆเรื่องเลยที่ถือว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในข่ายน้อยแล้วกันสำหรับพวกที่ไปเกิดใหม่ เพราะว่าพวกที่ไปเกิดใหม่ส่วนมากหรือไปต่างโลกส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นสไตล์ผู้กล้ามันก็เหมือนจะไม่ค่อยกล่าวถึงความรู้จากโลกเดิมอะไรเท่าไหร่ แต่ในเรื่องนี้ตัวไมค์เนี่ยพยายามจะใช้ความรู้จากโลกเดิมนะครับผมเพื่อในการใช้ชีวิตให้มันดีขึ้นเพื่อในการทำหนังสือ เพื่อในการทำให้เธอเนี่ย สามารถที่จะอยู่รอดต่อไปได้พูดตรงๆก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับหลายๆเรื่องที่ว่าพอไปเป็นผู้กล้าหรือไปต่อสู้เนี่ยมันก็คือจะตัดโลกเก่าเลยแต่ตรงนี้มันจะมีรายละเอียดถึงความรู้ถึงว่าเป็นเรื่องของชาติที่แล้วของเธอนะครับผมซึ่งมันเป็นรายละเอียดที่ตรงนี้คือมันเอามาประยุกต์ใช้ได้อย่างค่อนข้างที่จะโอเคเลยเนื้อเรื่องมันก็อ่านง่ายๆครับสนุกสนุกเลยแหละว่าได้ สิ่งที่แตกต่างจากอนิเมะนะครับผมถ้าเราดูแอนิเมชันเนี่ยเราเห็นใหม่ชอบทำหน้าหรือรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์นิดนึงแต่ ในนิยายนะครับผมเราจะไม่รู้สึกตรงนั้นเลยเพราะว่าเธอค่อนข้างที่จะอ่านนะ ดูน่ารักกว่าอันนี้เป็นความรู้สึกนะหลังตาอ่านนะครับผมสำหรับเรื่องการปฏิวัติของสาวน้อยหนอนหนังสือภาคลูกสาวทหารนะครับผมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกและน่าสนใจนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ เรื่องนี้นอกจากจะได้เห็นถึงขั้นตอนและรูปแบบในการทำกระดาษแบบต่างๆแล้วเรายังได้สามารถเห็นถึงความมุ่งมั่นของตัวละครเรียกได้ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นพวกชอบโลลิก็สามารถอ่านได้